ได้เห็ดมาพร้อม
เอาตะกร้ามาให้พ่อหน่อย
จ้ะ มะปราง ป๊าด เห็ดระโงก เห็ดระโงกค่ะ วันนี้ได้เห็ดระโงก เห็ดระโงกบางกับเห็ดระโงกจี
ได้เห็ดบาน
ระโงกเหลือง
ตะกร้าเอาให้พ่อหน่อย
เออ เอาตามมาใส่
ลุยเถื่อ ต้องบ่ไปมันบาน
หมู่เดียวตินะ
สองมือ
มันบานเนาะ ถ้าไปเมื่อวานพอดีเลย ป๊าด มื้อนี้แกงเห็ดระโงกเหลืองกินเด้อค่ะ
หลายแต่มันบาน
อืม
เต็มอยู่
ไก่แย่งกิน
เลี้ยงเออเฮยอยู่แต่มันบาน
เห็ดค่ะเห็ด เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ
ถ่ายรูปเสร็จ
อืม วันนี้พระบิดาจะได้กินแกงเห็ดระโงกนะคะ แกงระโงก เอ้ย แกงเห็ดระโงกแซ่บๆเลยเนาะพี่พอ
บัดบัดบัดตะไบจะกำลังเตรอะไรเนาะ
อืม